ไปไป
โอ้เต่าตัวใหญ่มาก
ทำไมเต่าตัวใหญ่ใหญ่เนาะ
ใหญ่มากเลยเนี่ย อายุหลายปีนะเอาปล่อยปลาปลาหมอให้แม่แม่เปียกหน่อยแม่เปียกอายุยืนสมเต่าตัวหนึ่งเลยนะ
ตก โอ้ยปลาไหล
ใช่
โอ้โห ช่วย
เวลาอัพยาปชา อนีคา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นผู้ไม่มีภัย ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วย
วันนี้
หรือพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ขอกุศล
ขอกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ช่วยให้สัตว์
ได้ช่วยให้สัตว์
เหล่านี้
เหล่านี้
พ้นจากความตาย
พ้นจากความตาย
พ้นจากที่คุมขัง
พ้นจากที่คุมขัง
ขอให้บุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
ขอให้บุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
จงมาช่วยประคับประคอง
จงมาช่วยประคับประคอง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
และสายบุญสุรินทร์ทีวี
และสายบุญสุรินทร์ทีวี
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพสุข
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ศัตรูใดๆ
ศัตรูใดๆ
อย่ามาพ้องพาน
อย่ามาพ้องพาน
ให้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ให้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ในการปัจจุบันนี้เทิน
ในการปัจจุบันนี้เถิด
นิพานังปโยโหมากต้องวางกับพื้นนี่แหละ
เต่าตัวใหญ่มาก
ไปเด้อให้ขอให้ มีอายุยืนยาวไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่มีโรคไม่มีภัยใครที่มีเคราะห์ก็ขอให้ ให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะฮะต่อไปก็มีแต่ลาภผลคุณทวีมั่งมีสีสุขมีเหลือกินมีเหลือใช้ มีเหลือไปทำบุญมีกินมีใช้มีตลอดปีตลอดไปครับ อ่ะวางเลยเดี๋ยวเขาไป นั่นยังไม่ก็เทตรงนี้แหละเขาจะซอนใส่ปลาไหล อ่ะไปกับเขานี่แหละเออไปไหลไปไหลไป
อืมแล้วแต่จะไหลไปทางไหน
หอยโขง
ไปไป
โอ้เต่าตัวใหญ่มาก
ทำไมเต่าตัวใหญ่ใหญ่เนาะ
ใหญ่มากเลยเนี่ยอายุหลายปีนะเอาปล่อยปลาปลาหมอให้แม่แม่เปียกหน่อยแม่เปียกอายุยืนปลาหมอน่ะสั่งให้ปล่อยแต่ปลาหมอ
รอ
เอาไปก่อน
ไปไป
ไปแล้วอ่าปลาไหลออกแล้ว
ปลาไหลเขาออกแล้วก็
ตื่นแล้ว ไปไปไป
วันนี้วันปลอดภัยนะไปแล้วบ๊ายบาย
ไปไปแล้วไปแล้ว
โอ้ไปแล้วโอ้โห
ไปแล้วพี่เต่า
ไปแล้ว
อ๋อ ปลาช่อน
เอ้ย
อ่ะปล่อยเลย
ไป
เออเอา
เรื่อง
ไปเออไป ไปโอ้โห
ไปโรคภัยไข้เจ็บไปหมด
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้ที่เนี่ย
เอาเอาไปไป
โอ้ ไป
ไปอ้าว
โอ้ไปนู
หมด้แล้ว
นไม่รู้ไปไหนนู่น
ไปแล้ว ปลาขึ้นมาโชว์ขนาดนี้
โอ้โห นู่น เห็นไหมฮะนู่น
ไปแล้วไปแล้ว
ไว้ตัวนี้นี่
ไปครบทุกตัว ไป
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วโอ้โหดู
ไปเราไปทานข้าวกัน
สาธุ
สาธุ
เฮ้ย